ผู้นำเสนอในลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นหัวข้อเรื่องความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อการเรียนผ่านระบบ e-learning ในรายวิชา 000 130 ทักษะการเรียนรู้สารสนเทศ สำนักวิชาศึกษาทั่วไปมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผศ.เพ็ญพันธ์ เพชรศรนะคะจากสาขาวิชาสารสนเทศ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เห็น อันนี้ได้เลยนะคะค่ะสวัสดีนะคะโอ้โห มาอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเห็นนะคะตั้งแต่ท่านอาจารย์ท่านแรกท่านที่สอง ท่านแรกท่านที่สองแค่ไม่กี่ปีนะคะท่านที่30ถึง20ปีมาเจอรุ่นนี้เบบี้บูม 30 กว่าปีแล้วค่ะที่สอนนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ดีใจค่ะเห็นรู้สึกรุ่นอาจจะรุ่นน้องรุ่นลูกเลยหรือเปล่าก็ไม่ทราบที่ขึ้นมาเป็นครูที่ Great Teacher ใช่ไหมคะอย่างที่เมื่อวานนี้ท่านคุณหญิงได้พูดไว้นะคะ สำหรับใน ส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะ เราก็ได้สอนวิชา ทักษะการรู้สารสนเทศนะคะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้ก็เลยที่จริงสอนมาหลาย ปีแล้วเหมือนกันตั้งแต่ รุ่น บุกเบิกกับท่านอาจารย์สุภาพเลยมั้งคะต้องขออนุญาตก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์เหมือนกันที่ปลุกลุกปลุกนั่งกันมาจนกระทั่งถึงวันนี้นะคะตั้งแต่ปี 49 นะคะ สิ่งที่ทำให้ทำวิจัยชั้นเรียนในครั้งนี้ก็ทำง่ายๆค่ะไม่คิดอะไรยากนะคะเพราะฉะนั้นก็มองเหมือนกับทุกคนที่จริงไม่ต้องพูดเลยไอ้กรอบแนวคิดหรืออะไรตรงนี้นะคะมันต้องพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะหาอะไรใหม่ๆถึงแม้จะเป็นยุคที่โอ้โหกลัวคอมพิวเตอร์นะคะแต่ก่อนแต่ก็ต้องก้าวให้ทันกับโลกที่มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นครูหยุดนิ่งไม่ได้นะคะถึงแม้จะใช้ e-learning ก็ไม่นิ่งนะคะ เราก็อยากจะรู้ว่าตรงเนี้ยเขาพูดว่า ถ้าใช้แล้วมันจะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็นักเรียนนักศึกษาเป็นที่พอใจเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็เลยทำให้ คิดที่จะ ลองเก็บข้อมูลตรงนี้ดูนะคะ ในรายวิชา ทักษะการรู้สารสนเทศนะคะหลายๆท่านก็คงรู้จักนะคะก็คงจะไม่ได้สอนอะไรหนีไปไหนก็คือสอนเรื่องของ learn how to learn นั่นเองนะคะที่เรารู้ๆกันอยู่เพราะฉะนั้นวิเคราะห์ให้ได้ค่ะอะไรคือสิ่งที่ต้องการนะคะหาให้ได้ว่าจะเอาอะไรมาเป็น ตัวที่จะตอบคำถามหรืออะไรก็แล้วแต่ประเมินสิ่งที่หาได้นั้นนะคะนี่เป็นในเรื่องของรายวิชาแล้วก็นำมาประมวลให้ได้ในสิ่งที่เราค้นพบนะคะ และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยการนำเสนอในรูปแบบต่างๆก็แล้วแต่นะคะในรายวิชานี้เราก็กำหนดไว้ให้เนี่ยก็คือนอกจากจะทำเป็นตัวเล่ม ผลงานที่สมบูรณ์แล้วก็จะต้องมีการนำเสนอ Presentation แบบนี้นะคะแล้วก็ทำในรูปแบบอื่นอย่างเช่นทำเป็นโปสเตอร์ทำเป็น แผ่นพับหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้อินโฟกราฟิกที่เขาสามารถจะย่อยเรื่องราวทั้งหลายนำมาเสนอได้หลายๆรูปแบบนะคะวิธีการเรียนการสอนก็หลากหลายค่ะปัจจุบันน่าจะเป็น active learning นะคะได้อยู่หรือเดี๋ยวนี้ จะเรียกว่าอะไรนะคะ blended เราต้องเอามา หลายๆวิธีนะคะเอามารวมกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมกลุ่มทั้งหลายมีเกมให้เล่นนะคะแต่เขาอันนี้ก็เรียนสนุกเหมือนกันนะคะมีเกมให้เล่นแล้วก็ตัวที่สำคัญที่เอามาใช้เป็นเครื่องมือแล้วก็ทำให้มีวิจัยวันนี้ก็คือตัว เทคโนโลยีนะคะก็คือตัว e-learning ไวไปนิดหนึ่ง ในมหาลัยขอนแก่นเนี่ยเราก็ใช้ตัว Moodle นะคะที่เป็น learning tool ที่เราเอามาใช้ซึ่งมันก็เหมือนเป็นคลังความรู้ จริงๆแล้วเนี่ยสอนมาตั้งแต่ปี 2549 แต่ว่ามาเริ่มทำ e-learning เนี่ยในปี 2551 นะคะ ซึ่งตอนแรกก็เก็บเป็นคลังความรู้ค่ะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะเก็บเอกสารเก็บอะไรทั้งหลายที่เป็นเครื่องมือในการใช้แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆตอนหลังก็มีเรื่องของการทดสอบมีกิจกรรมต่างๆที่ให้นักศึกษาเข้าไปเรียนรู้ได้แล้วลืมบอกไปนะคะวิชานี้นะคะ ถ้าในเทอมต้นเนี่ย6รู้ทราบว่าเทอมหน้าเนี่ยค่ะที่จะเปิดสิงหานี้66 กลุ่มนะคะที่จะต้องรับนักศึกษาใช่ไหมคะประมาณเกือบ 3,000 คนและในเทอมปลายก็จะอีกประมาณ 1,000 กว่านะคะประมาณนั้นในเทอมที่ผ่านมานี้ประมาณ700กว่าคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาแหละค่ะทุ่นแรงขึ้นมานิดนึงว่าทำยังไงถึงจะทำให้เรียนนักศึกษาเรียนรู้ได้อย่าง ว่องไวมากขึ้น หรือถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย ที่จริงเราก็ เมื่อกี้นี้ที่บอกวิธี flip classroom อะไรเนี่ยเราก็เหมือนกับเราได้ทำแล้วนะคะเพราะก่อนที่นักศึกษาจะกลับมาเข้าชั้นเรียนนะคะในบาง section เราก็ให้ไปดูสื่อต่างๆที่อยู่บน e-learning นะคะ อยู่บน e-learning แล้วก็กลับมาเพราะฉะนั้นบางวิชาเราก็ไม่ต้องสอนเราก็จะมีเป็นพวกคลิปเหมือนกันมี overview ของรายวิชามีสื่อการสอนทุกอย่างคือมีทั้งที่เราทำขึ้นเองนะที่เป็นเนื้อหาของรายวิชาแล้วก็ที่ลิงก์ไปอย่างอื่นๆเหมือนเมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ สอนมาหลายๆปีก็เลยอยากจะรู้ว่าแล้วนักศึกษาเขาพอใจไหมกับสิ่งที่เราได้สร้างขึ้นมาให้เขานะคะก็เลยมี งานวิจัยนี้ขึ้นมา เราก็เลยเอาลองดูก่อนนะคะกลุ่มในเทอมที่แล้วนะคะมีอยู่ 16 กลุ่ม 700 กว่าคนเนี่ยนะคะก็เอามาเป็นกลุ่มตัวอย่างนะคะเครื่องมือเราก็มี2อันคือแบบสอบถามความพึงพอใจกับแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีแบบทดสอบย่อยระหว่างแต่ละหน่วยด้วยนะคะ คือพอเรียนเสร็จก็ให้ทดสอบย่อยด้วยแต่บังเอิญเรายังไม่ได้เอามาใช้ ในการ คิด วิเคราะห์ในครั้งนี้นะคะ ในเทอมต่อไปเราคงจะมีเอาของหน่วยย่อยนะคะซึ่งมีทั้งหมด 6 หน่วยเนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพบเราแบ่งออกเป็น3ด้านด้วยกันนะคะก็คือถามในเรื่องว่าไอ้กิจกรรมที่มันอยู่บน e-learning เนี่ยเขาพอใจอะไรมากที่สุดนะคะก็พบว่าในเรื่องของการทำแบบทดสอบออนไลน์กับการแจ้งผลคะแนน เขาจะให้ ระดับความคิดเห็นสูงนะคะเพราะว่าอันนี้เราใช้มาตรา4ระดับนะคะแค่4ระดับนะเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าพอเขาทำแบบทดสอบเสร็จปุ๊บเขาทราบคะแนนได้ทันทีนะคะเรา ระบบมันก็จะคิดคะแนนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยมีการส่งงานในกลุ่มได้ลงทะเบียนเข้าคือนี้ใช้บนออนไลน์หมดเลยนะคะพวกประกาศพวกอะไรก็ อยู่ในระดับปานกลางนะคะ ใน ด้านที่2คือในเรื่องของประสิทธิภาพตรงนี้ก็อยู่ในระดับปานกลางนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเราใช้ Moodle เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสำนักนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยนะคะก็เป็นระบบที่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ในตัวระบบมันอาจจะต้อง มันอาจจะเป็นทางการนิดนึงนะคะก็ต้องให้ทางเขาเป็นคนทำแต่เราก็สามารถที่จะเสริมนะคะทำโปรแกรมอะไรอื่นเสริมเข้าไปได้อันนี้ก็คงจะต้องพัฒนากันต่อไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็เห็นว่าเนื่องจากมันเป็นลำดับของการสอนเพราะฉะนั้นในเรื่องเนื้อหาก็โอเคนะคะอยู่ในระดับมากจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจากปานกลางเนี่ยก็คือค่อนข้างไปทางที่อยู่ในระดับมากอยู่นะคะ ส่วนในด้านสุดท้ายคือถามเขาว่าในการเรียนรู้ของเขาบน e-learning เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นที่มากที่สุดเลยก็คือทำให้เขาได้ทบทวนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทิ้งนักศึกษาหลังห้องหรือว่าพวกนักศึกษาที่อะไรนะคะไม่เข้าชั้นเรียนเราก็ไม่ ได้ทอดทิ้งเขาเขาก็สามารถที่จะไปทำได้และเมื่อเวลาที่เขากลับมาทำกิจกรรมกลุ่มก็คล้ายๆกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่พูดเนี่ยนะคะเขาก็หยิบเดี๋ยวนี้ก็ง่ายค่ะก็หยิบไอ้ เครื่องมือสื่อสารของเขาทั้งหลายเนี่ยขึ้นมาใช้ได้แต่เราจะแยกกลุ่มถ้าใครไม่ได้ อะไรนะคะเตรียมความพร้อมมาก่อนเราจะแยกไว้กลุ่มเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ช่วยให้เรารู้ว่ากลุ่มของนักศึกษาเราเนี่ยกลุ่มไหนที่เราจะต้องให้ความใส่ใจหรือว่าต้องดูแลเป็นพิเศษอันนี้ก็ดีขึ้นนะคะก็จะแยกเข้าไปกลุ่มหนึ่งเลยในครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณสัก 4-5 คนที่แบบไม่ค่อยเตรียมหรือบางคลาสก็บาง section เนี่ยก็อาจจะเยอะกว่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะแยกเขาแล้วให้เขาศึกษาเลยเดี๋ยวนั้นนะคะเขาก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆได้ไม่เสียเวลาแล้วในคราวต่อไปเนี่ยเขาก็รู้ค่ะเขาก็จะต้องเตรียมตัวมานะคะเพราะฉะนั้นจากทั้งหมดนะคะ ผลการเรียนนะคะผลสัมฤทธิ์เราก็เลยลองดูก็เพิ่มขึ้นค่ะหลังเรียนก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะถ้าจะให้สรุปแล้วจริงๆคงคล้ายๆกันนะงั้นเราก็คงจะต้องเห็นความสำคัญของการที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในการที่จะพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษาของเรานะคะงั้น e-learning ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งนะคะ เราเอาไปใช้ร่วมกันมันคงต้องเป็นการผสมผสานแล้วที่สำคัญที่คิดว่าเป็นประโยชน์มากๆก็คือทำให้เขาได้มีการพัฒนาพฤติกรรมของเขานะฮะไอ้ตรงนี้ค่ะ สำคัญเพราะว่าเขามีความรับผิดชอบมากขึ้นเนื่องจากว่าเวลาเราให้ทำแบบทดสอบหรือเราให้ทำกิจกรรมอะไรเนี่ยมันจะมีเงื่อนเวลา ถึงแม้บางอย่างถ้าเป็นแบบทดสอบเนี่ยหมดเวลาคือหมดเวลาคะแนนเขาก็จะไม่ได้เลยนะคะแต่ถ้าเผื่อบาง กิจกรรมเนี่ยส่งใบงานหรืออะไรทั้งหลายเราถึงแม้เราเปิดนะคะแต่ว่าเขาส่งช้าตัวแดงมันก็จะขึ้น เราก็จะรู้เราก็จะแยกแยะได้ว่า นักศึกษาคนไหนมีความใส่ใจอย่างไรและสุดท้ายแน่นอนยุคนี้คงหนีไม่พ้นนะคะ Millennium Generation ก็ต้องเอาเทคโนโลยีมาให้เขาใช้แน่นอนค่ะขอบพระคุณ ขอบพระคุณค่ะ ไม่ทราบว่า